สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาหดน้ำทุเรียนน้อยเฮาเนาะ อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะพี่น้อง เจ้าของช่องนี่ก็บ่ค่อยสบายเด้อค่ะเด้อ ฝาก FC ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สดชื่นอยู่ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ลมก็แฮง เฮาก็ต้องหดน้ำซุมื้อนะคะ เช้าๆ 8 9 โมง บ่เกิน 10 โมงนะคะ ต้องรดช่วงประมาณนี้ค่ะ ของเฮามันเป็นดินล้วนปนทราย เฮาจำเป็นต้องรดน้ำซุมื้อนะคะ ถ้าฤดูหนาวรดน้ำทุกวัน แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ก็ 2-3 มื้อ คันเป็นก็สิประมาณนั้นค่ะ หน้าหนาวนี่คือเทิงลมเนาะค่ะ ลมมันมา น้ำมันก็แห้งไว นี่ค่ะพี่น้อง มีหลายรุ่นในสวนเฮา ผู้ลางคนก็สิว่า เอ้ย คือมีต้นน้อยต้นใหญ่เนาะค่ะ มันมีหลายรุ่น มีรุ่น 5 เดือน รุ่น 3 เดือน แล้วก็รุ่น 1 เดือน รวมๆ แล้วก็ 200 กว่าต้นเนาะค่ะพี่น้อง ตัดหญ้าก็บ่ทันได้แล้วดอกพี่น้อง นี่ค่ะ ข้างๆ เห็นเขียวๆ นั่นก็เป็นหญ้าที่เฮาปลูกไว้เพื่อบ่ให้พื้นที่มันว่างเปล่าเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็เลี้ยงงัวหลาย ปลูกหญ้าไว้ เพราะว่าในสวนเฮานี่บ่ได้ใช้ แทบบ่ได้ฉีดสารเคมีนะคะ ต้นนี้ต้น 5 เดือนแล้วพี่น้อง ตัดหญ้าเฮาก็ตัดไอ้แค่อ้อมๆ รอบนอกอะ ตรงโคนเฮา เฮาก็จ่งไว้ให้มัน ให้หญ้ามัน ให้เก็บความชุ่มชื้นให้ทุเรียนเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ สดชื่นดีทุกต้นอยู่ ทุเรียนคันเฮาปลูกแบบบ่มุงสแลนนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ คันเฮาปลูกแบบบ่มุงสแลนจั่งซี้ เพิ่นสิทน สิหนาวมาฝนมา เพิ่นก็สิมีความแข็งแรงอยู่ในโตเพิ่น บ่คือกันกับไอ้ที่เฮามุงสแลนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ส่ำนี้